สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทั้งช่องปากณัฐพลนะครับพี่น้อง มื้อนี้มาสวัสดียามมื้อเช้าครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศเวลาตีห้านะครับผม ตอนนี้หนาวมากครับ เบิ่งควันไอออกปากทวนๆครับ ตอนนี้บรรยากาศอยู่ที่ แปด องศาครับพี่น้อง บรรยากาศตีห้าครับพี่น้องยามมื้อเช้า ตื่นมาดึกจักหน่อยครับมื้อนี้ สิมาดังไฟใส่หม้อต้มหน้ากากหัวหมูไว้นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ สิมาอุ่นให้มันต้มให้มันเปื่อยนะครับพี่น้อง เป็นเวลาตีห้าครับตอนนี้ พาเบิ่งบรรยากาศรอบๆบ้านครับพี่น้อง เป็นเวลาตีห้านะครับผม กล้องก็สิมัวๆแหน่จักหน่อยเพราะว่ามันยังมืด <coughs> อันนี้เป็นไฟรอบบ้านครับ เป็นไฟโซลาร์เซลล์ครับพี่น้อง มันหนาวมาก ตอนนี้อยู่ที่เก้าองศาครับพี่น้อง เบิ่งรอบบ้านครับพี่น้อง มันหนาวแฮงครับตอนนี้ เดี๋ยวสิไปดังไฟฝีงเลยครับพี่น้อง ดังไฟฝีงยามมื้อเช้าครับ นี่ครับมาฮอดเตาแล้ว ก็สิเตรียม เราสิดังไฟนะครับ อันนี้พี่น้อง เตรียมอุปกรณ์ก่อน ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาตีห้าครับผม ก็ตื่นมาสิมาดังไฟฝีงครับพี่น้อง โอ้ยยังมีไฟอยู่ตั้งแต่เมื่อวานนี่ครับนี่ ยังมีไฟ ยังมีขี้ถ่านไฟอยู่ครับ นี่เป็นหม้อ บรรยากาศเช้าๆครับพี่น้อง ดังไฟฝีงครับ มันหนาวแฮงเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆครับ มาทักทายพี่น้อง ตอนนี้แม่ก็ยังบ่ตื่นนะครับ แม่ยังนอนอยู่เพราะว่ามันหนาว เลาก็ลุกบ่ได้เนาะ มันหนาวแรงเนาะผู้เฒ่า ก็มาดังไฟไว้ท่าฝีงนะครับพี่น้อง บรรยากาศแบบบ้านบ้าน บ้านเราก็ส่ำบ้านเรานี่ล่ะพี่น้อง อยู่แบบเราเรา ความสุขราคาบ่แพง โอ๊ย ฟืนก็ได้เนาะพี่น้อง สิติดบ่ล่ะนี่ โอ้ย มาทักทายพี่น้องครับยามมื้อเช้าเนาะ บรรยากาศก็หนาวๆแหน่จักหน่อยครับ ตอนนี้เก้าองศา แปดองศาครับ ยามมื้อเช้า มันหนาวแรงพี่น้องเอ้ย ตื่นมาก็มาจี่ข้าวจี่น้ำกิน ดังไฟไว้แล้วก็สิเอาข้าวนึ่งข้าวแล้วก็สิเอาข้าวมาจี่เนาะครับพี่น้องเนาะ แล้วท่าจัก ท่าจักคราวแล้วก็นึ่งข้าวก่อน เอาข้าวมาจี่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ดาย เป็นแบบบรรยากาศเก่าเก่า แต่พ่อแต่แม่เราพาเฮ็ดเอา เบิ่งแหน่มันหนาวพี่น้อง ควันออกปากทวนๆ เดี๋ยวนึ่งข้าวเอาข้าวมาจี่ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง หลังจากที่เราดังไฟติดแล้วเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสิค้างหม้อไว้ก่อนครับนี่ หม้อเป็นต้มหัวหมูต้มหน้ากากหมูครับพี่น้อง สิค้างไว้ก่อน แล้วก็ไปนึ่งข้าวอยู่ในบ้านนะครับ ค้างหม้อไว้ก่อนครับพี่น้อง ต้มให้มันเปื่อยเลยนะครับเนี่ย ต้มให้เปื่อยเลย ก็คือเป็นหน้ากากหมูนะครับ เป็นหัวหมู ไว้เฮ็ดกับข้าวตอนเช้านะครับ ตอนนี้หนาวมากเป็นเวลาตีห้า ตีห้าเศษๆครับ พี่น้อง บรรยากาศตอนเช้า เอามาทักทายพี่น้อง เป็นจั่งใดแหน่น้อทางบ้าน ทาง อั่น บ้านหมู่เจ้าหนาวบ่พี่น้องเอ้ย บ้านข้อยหนาวหนาว หนาวจนว่าตันดังเนี่ย หนาวแรง ตอนแรกว่าสิจี่ข้าว ก็สิใช้เวลาโดนเติบสำหรับนึ่งข้าว ซั่วข้าวสิสุก ย้านพี่น้องยืดยาวเบิ่งคลิปท่าโดนเลยมาทักทายพี่น้อง ผู้ใดตื่นเช้านะครับ บ้าน ทางบ้านพี่น้องหนาวบ่ อากาศเป็นจั่งใดแหน่นะครับ ช่วงนี้ก็อากาศหนาวแหน่ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ดูแลสุขภาพเด้อครับพี่น้องเด้อ มาทักทายยามมื้อเช้าครับพี่น้อง ทักทายและสวัสดีพี่น้องทางบ้านแฟนคลับ เอฟ ซี ซุผู้ซุคนนะครับเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนก็แล้วกันนะครับ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ทางช่องปากณัฐพลเนาะพี่น้องเนาะ เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ มาดังไฟฝีงครับพี่น้อง ทักทาย เอฟ ซี พี่น้องซุผู้ซุคนเด้อครับ บ๊ายบาย